นี่มันอยู่หลังบ้านบ่ บ้านผู้ใดบินโดรนแม่นบ่หั่น
บินข้าวเดียว
ได้บ่
ปีที่เราได้เข้าอะไรมาเดหน้าปัง
นาปังแม่นได้4 ตันครับ
โอ้ 4 ตัน
4 ไร่ 4 ไร่กว่าครับ
ถือไร่ละตัน
แม่นครับ
ใส่ยังนะ
ใส่ขี้ฝุ่น ไปมา
คุณขี่ง่วงนี่บ่
แม่นครับขี้งัว ใบไม้แห้ง
ของตัวบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่200 ยึดแตงเราเรื่อยอยู่ สวัสดีครับผมยุรฉัตร ปรีประสาทครับ
ครับอยู่บ้านนี้นะครับเนาะ
ครับบ้านสุขสวัสดิ์ครับ
ปีนี้ทำนาปังกี่ไร่ครับ
ทำ5 ไร่ครับ
ครับผลผลิตปีที่แล้วได้เท่าไหร่นะครับ
ได้ประมาณ4 ตันครับ
ครับเห็นว่าปีนี้มาเริ่มปลูก พืชใช้น้ำน้อยตามคำบอกเล่าของเขื่อนลำปาว แล้วปลูกอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ปลูกพืชผักสวนครัวของเราครับปลูกไว้ทานในครอบครัวถ้าเหลือก็แจกจ่ายครับญาติพี่น้องให้กิน
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับใน
ก็จะมีถั่วครับถั่วฝักยาว มีแตงมีบวบมีผักสลัดนะครับ คะน้าครับ ก็อีกหลากหลายชนิดครับ
เชิญชวนคนมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยและเป็นผักสวนครัวไว้รับประทานหน่อยครับขอเชิญชวนหน่อยครับ
ครับก็ถ้าใครมีพื้นที่หรือพื้นที่น้อยครับก็อยากให้ปลูกไว้ทานเพื่อครอบครัวครับปลอดสารนะครับไม่มีสารเคมี 100% นะครับเราใช้ ปุ๋ยคอกจากวัวนะครับ ขี้วัวขี้ควายเราเนี่ยครับก็ทำให้เรากินอย่างปลอดภัยนะครับสุขภาพดีนะครับ
ลงทุนเยอะไหมครับตรงนี้
ก็ไม่เยอะครับก็มีเล็กๆน้อยๆเพราะว่าก็เท่าที่มีก็มีอยู่แล้วอย่างเช่นขี้วัวนี้ครับ ก็พื้นที่หน้าบ้านเล็กๆน้อยๆข้างบ้านครับอาจจะมีการซื้อปุ๋ย เพิ่มเติมเล็กน้อยครับไม่ได้เยอะมากครับเพราะเราเน้นขี้วัวเน้น ผักปลอดสารครับ
ครับช่วงนี้ราคาผักก็ในตลาดก็ค่อนข้างแพงครับปลูกก็ถือว่าใช้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะ
ใช่ครับผมก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ